ใครคือชายผู้ถูกขนานนามว่าเสือ และเสือผู้นั้นคือใครที่ทำให้พระเกจิผู้ยิ่งใหญ่ต้องยอมหลบหนีเข้าป่า ถ้าคุณคิดว่าเขาคือคนธรรมดา คุณคิดผิด เพราะเรื่องราวที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ คือการเผชิญหน้ากันของสองตำนานที่โลกต้องจารึก เขาคือเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ผู้เป็นบิดาแห่งทหารเรือไทย กับอีกหนึ่งตำนานคือ หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน พระเกจิที่ขึ้นชื่อด้านวิชาอาคม เรื่องราวของพวกเขาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้าของเสด็จเตี่ย ท่านไม่ได้เพียงแค่เป็นทหารผู้เกรียงไกรเท่านั้น แต่ยังสนใจเรื่องพุทธคุณและวิชาไสยศาสตร์อย่างลึกซึ้ง ครั้งหนึ่ง ท่านได้รับพระเครื่องเก่ามาองค์หนึ่ง ด้วยความสงสัย ท่านจึงลองนำปืนมายิงใส่ ปรากฏว่าปืนไม่ลั่นถึงสามครั้ง แต่พอลองยิงไปทางอื่น กระสุนกลับดังสนั่น จากเหตุการณ์นั้นเองทำให้ท่านออกเดินทางเพื่อตามหาครูบาอาจารย์ และหาคำตอบของปาฏิหาริย์ที่ได้พบเจอ เส้นทางของท่านเริ่มต้นที่หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์และอยู่ศึกษาวิชาอยู่ สิบห้า วัน แต่ก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับ หลวงปู่สุขได้บอกกับพระองค์ว่า หากอยากดูของดีแปลกๆอีก นอกจากของท่านแล้ว ก็ยังมีสหายอีกองค์หนึ่ง คือ หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งสำคัญครั้งที่สองของเสด็จเตี่ย การเดินทางเพื่อพิสูจน์ความจริง และเพื่อฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน แต่การพบกันครั้งนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะญาณวิเศษของหลวงพ่อเงินทำให้ท่านรู้ล่วงหน้าว่าจะมีคนสำคัญเดินทางมาหา ท่านจึงบอกกับพระลูกวัดว่า วันนี้เสือจะมาถึงแล้ว และเมื่อเสด็จเตี่ยมาถึง หลวงพ่อเงินกลับเดินออกจากวัดไปในป่าซะอย่างนั้น ระหว่างการตามหา หลวงพ่อเงินได้ปรากฏกายในรูปของชายชราในป่าที่ชื่อเหมือน และแม้จะพูดคุยกัน แต่พอลับตาเพียงชั่วครู่ ชายชราผู้นั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย นั่นทำให้เสด็จเตี่ยเข้าใจในทันทีว่า นี่คือบททดสอบจากครูบาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความศรัทธาที่ไม่ย่อท้อ ท่านกลับมาที่วัดบางคลานอีกหลายครั้ง และในที่สุดท่านจึงตัดสินใจแต่งกายเป็นชาวจีนธรรมดาธรรมดา แล้วเดินทางมาที่วัดอีกครั้ง ในที่สุดเสด็จเตี่ยก็ได้พบกับหลวงพ่อเงินที่นั่งหันหลังให้บนศาลา ท่านไม่รอช้า รีบวิ่งเข้าไปโอบกอดหลวงพ่อเงินจากด้านหลัง พร้อมกับเอ่ยขึ้นเสียงดังว่า ได้หลวงพ่อแล้ว ได้หลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อเงินหันกลับมามอง แล้วตอบกลับด้วยรอยยิ้มและเสียงอันดังเช่นกันว่า เสียท่าเขาแล้ว เสียท่าเขาซะแล้ว การเผชิญหน้ากันครั้งนี้ไม่ได้เพียงแค่การพบกันธรรมดา แต่เป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่หลวงพ่อเงินใช้เพื่อพิสูจน์ว่า เสด็จเตี่ยมีความพยายามและศรัทธามากพอที่จะเรียนรู้หรือไม่ เรื่องราวนี้เป็นบทพิสูจน์ถึงความอุตสาหะของเสด็จเตี่ย และปัญญาญาณอันล้ำลึกของหลวงพ่อเงินในการคัดเลือกศิษย์ของท่าน เรื่องราวของพระเกจิผู้ยิ่งใหญ่ยังมีอีกมากมาย คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องราวของพระเกจิท่านใดอีกไหมครับ?